ของที่เราแพ้อ่ะนั่นแหละ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
เจอตี้เดิมไม่ได้แล้วต้องเป็นตี้นั่นนะ
ที่ที่มันเล่นลิโป้ออฟอะแล้วมันก็กดแต่ข้างบน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลนบน
อ่าที่แล้วชนะมาไหมครับ
Does Veda truly serve the light?
ห่วงนะ พ่อมึงอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใช่โอ้แล้วพี่ปางไม่ตอบว่าชนะไหม
มันจะโถมบนนะพี่ระวังนะระวังเซ็ตเซ็ตเลย
โอ้นะครับเนี่ย แบบ
เราเป็นคนดีแล้วก็ตอบความจริงดิลิ
ที่เรา
ก่อนจบ
แล้วไม่ซื้อหรอก
Morin told me to take good care of this body.
เกมต้องพิมพ์แล้วนะ
ขอคืนละกัน
I recommend you cease your resistance.
แม่ ไปดูหนังโป๊มาไงวะไอ้เหี้ยตัวเลยเหี้ย
It will take a long time to find the answers I seek.
แล้วผมจะขึ้นบนจบบนด้วยนะ
แล้วอยู่แอลขวามันโถมบนแล้ว
นะเวลา
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed evil.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เที่ยว
แต่มันแรก
โจมตี
แต่มาแรกไอ้ลิไปเอาดักมันเลยครับด้วย
It will take a long time to find the answers I seek.
Dragon and Slayer have appeared.
ไหวไหวตัวนี้เราจะได้
Dragon has been
แล้วคนต่อพักให้แล้วสนใจเลยคนต่อคนต่ออย่าสนใจอย่า
That
Blood.
สนใจอะไรนะทีไป
An ally has been defeated.
ทีไปอย่าสนใจไม่ต้องถอย
An ally has been defeated.
แล้วทีมไปหมดวันนี้ร้อย
ดีน่ามาแล้ว
An ally has been defeated.
ร้อยหมด ที่เหมือนเดิมให้มัน ลงมา
You have defeated an enemy.
อีกแล้วเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Defeated.
ทีมกูตายไวยังวะแม่งโต
Every rebirth is a transformation.
ได้มังกรนั้นเนี่ย มังกรนั้นเนี่ย
แต่ได้มังกรเนี่ย อ้อยมันแรงต้นเกม
ย่อย ไปพุ่งมาหาพี่ก่อนเลยอ่ะเนี่ยหาลาก หมอยหมู
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed
เฮ้ยอีแลนแลนแลนพี่
รูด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 สวย
evil.
สวยครับ
เฮ้ยเฮ้ยตัวแถมตัวแถม
ลองลองลองอ้อยซ้อนพี่ลองอ้อยซ้อน
Enemy has been defeated.
ให้ถอยมา ต้องคลองไปอ่ะเกมถ้าพี่ได้ฟรีไป
แล้วผมไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอ้โหยังจะมาชนกูอีกอ่ะ
An ally has been defeated.
ร้อย เอ้ายังไงฮะโอเมก้าอย่างนี้เม
I recommend you cease your resistance.
เท่ร้อย
อีห่าอีลูก ลูกอีดักอีเวน
ร้อยอย่างนี้ ไม่รอดนะ
พี่แมวดาร์กเหรอ
It will take a long time to
ตา
ใช่ใช่
find the answers I seek.
อันนี้ยังไงฮะเรียบร้อย
ตายผมตายผมตาย
An ally has been defeated.
โอ้โห
This makes me stronger.
เล่นดีจังวะ
That is not a good thing.
ได้เหรอพี่
ได้ไม่น่าได้
An enemy has been
ใช่
ต้องไปเสือกไอ้เหี้ย
defeated.
อันนี้
ไอ้ออบเจกต์ด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
อี
ไม่เอาจัง
ถูกโจมตี
ไม่เอาจังเหรอจัง ไอ้ที่บ้าน
I was once Veda's sword,
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An
I am
โจมตี
ally has been defeated.
แล้วมันเล่นดีพี่
unsure I was pointed evil.
น่ารำคาญอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใจเย็นทีละอ่ะ
Your tower has been destroyed.
It will take a long time to find the answers I seek.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Attacking target.
อ่าไม่ไง
ย่อย
ไปเลยยกสองยก ไม่ใช่ยกให้มันให้ไปเลย
I was once Veda's sword,
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือพัก
I am unsure I was pointed evil.
ที่ไหวกับมันที่ไหวพัก
ไงไม่เอาละอยู่นะ
เดี๋ยวบอกกันโต้เลือดที่ไม่ลงมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been
ตัวเจ๋ง ตัวแถม
เกือบตายพี่
defeated.
ทีนี่ทำไมไม่ลงมาวะจะตัวแถมเลยน่ะ สองเป็นสกิล เอว
Dragon has been defeated.
เฮ้ยพี่มาร์ค
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Enemy
โอ้ไปสวรรค์ซะ
โจมตี
ultimate.
แล้วลี
Does Veda truly serve the light?
ไปเลย ไหนแม่งแข็งไม่ทันไม่ของเลยนะ เอ้า เดินอย่างไวเลยนะ
อ้อยหมดแล้วอ้อยหมด แล้วอ้อยหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
พี่ระวังบนนะ
An ally has been defeated.
ไอ้ที่มันเหลืออยู่สูตรตัวเดียวที่มีแข็ง
I was once Theta's sword,
เราต้องลง ล่างก่อนหาพัน ก่อนเกมเจอ กัน
but I am unsure I was pointed at evil.
พี่ ล่างรวยนะล่างรวย
แวดูแวเวใหญ่ด้วยฮะ
โอ้ย
This will hurt.
ดันดันหมาไป
หายแล้วพี่บังตายแล้ว
ตายผมตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายเออสวย
An enemy has been defeated.
Activated.
ออกมาไม่
ผมได้ฟ้าด้วย
เจ้าสูบอย่าแข็งเจ้าสูบอย่าแข็ง
You have been defeated.
ไม่ตายเนี่ย ตาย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 เดี๋ยวนี้เห็นแน่ๆตอนนี้เบ๊เข้าหัวกระบาลแตก
Your tower has been destroyed.
กลางเนี้
มีครับ ออกมา เอ๊ะมีให้เห็นตอนเนี้ย
Enemy onslaught.
โอ้โดนด้วยแต่ไม่ตาย
Every rebirth is a transformation.
เอาเปล่าเฮกเตอร์เฮ้ยมันลงมันลง
ยิงโดนเฉย
ต้อง
รวมตัว
กลางรับได้ไหมอะ
ได้
Does Veda truly serve the light?
ได้
เราตันหูด้วยเนี่ยถ้ามีคนมานะได้หมดเลยคน damage ไม่พอว่ะ
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ทางขวา น้องมากลางกันเร็ว
มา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 มัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมว่าอยู่ ต้องสวยสวย
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
ดูนะดูนะ เดี๋ยวมันจะลงเดี๋ยวมันจะลง ชิบหายแล้วไงเออยังไงไปต่อไปรับเอ้ยมันอยู่พุ่มหน้า
เว้ย
ร้อย
เฮียตีนจัดเลยพี่ไม่ไหวกับมันละ
ว่างนะโอ้
Dragon and Slayer have evolved.
มวยมวยมวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย super creep ถูกส่งออก
เวียนแนวล่าง
ไปบนแล้ว
ไปแล้ว
Does Veda
ผลน่าจะไม่รอดแล้ว
An ally has been defeated.
truly serve the light?
คือตัวอะไรไม่รู้มาหากูแล้ว
Enemy bloodbath.
มันก็โอเมก้ารักก้ารักไปแล้วอุ้ยเฮียโยนพ่อให้หลังหมา
ระวังไอ้อ้อยทางซ้าย
ไปตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือปีไผ่เนี่ย
Enemy ultimate.
ไม่ไหนแล้วจะว่า
Dark Slayer has been defeated.
โอ้ไปเรียนกับพ่อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เห็นตัวกูเลย
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวสูบพี่เดี๋ยวสูบพี่
ตอดยากนะ กูโดนมวยปะ
Every rebirth is a transformation.
ไปติดไป
Your tower has been destroyed.
เอาไปไปกูแล้ว ได้ ไอ้ฟ้ายกสวยจังหวะนี้ เอา
เจ็บสิบได้เคียว
รวมตัว
I was once Fata's sword, but I am now
An ally has been defeated.
ไปถอยเลยถอยเลยถอยถอย ถอยได้ไหม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ลิเตอร์เงากูอีกแล้ว
ไหมไหมไหวไหม
Dominating. An enemy has been
ยิ้มไหม
สวยพี่
defeated.
ผมยังไม่เสียเคียวผมยังไม่เสียเคียว
นี่ระวัง น้องระวังลิเตอร์ขวาระวังลิเตอร์ขวา
เฮ้ยไม่ใช่เลยนี่ก็ไม่ใช่เลย
โอ้ยไอ้เจ็บ ไม่ใช่แล้ว
ว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยแม่นไปบางทีอ่ะ โอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังอยู่
ระวังซ้ายระวังซ้ายเอ้ย
ตายหาพี่จะตายหาแล้วตาแตกแล้ว
โอ้ ย
นี่ในพุ่มเล็กตรงหน้าน้องอ่ะ
เอ้า
An enemy
เออ
ดี
has been
สวย
นะ
defeated.
I was once Fata's sword, but I am
โอ้มึง
ลิเตอร์ สันดานหมานี่ก็เอาแต่กู
unsure I was pointed at evil.
Ultimate.
ไหว
เอ๊ะ
ไหว
ลิเตอร์ซ้าย
แล้ว
My shield can't stop
เหี้ย
รอดนะ
ลิเตอร์อีกแล
โอเม้ก้าโอเมก้าสู้โอเมก้าโอเมก้า
วลิเตอร์อีกแล้ว
Enemy double kill.
ลิเตอร์แตกไปหมดแล้ว
ทำเลผิดพี่เติมไม่ทันอ่ะ
มันลง
ถอย
พี่ต่อได้พี่
เดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกต่อน้อง
Your team has destroyed a tower.
ไหวไหวตั้งไหวไหวไหวเล่น
Does Fata truly serve the light?
เลยมันลงไปแล้ว
ไม่ไหวอะผมไม่ไหวอะผมไม่แรง
I recommend you cease your resistance.
โอ้โห
ไม่ไหว
มันหนา
ตั้งไม่ตัดเลือดนะตัดเลือดเลย
ตัดเลือดตัดพันละลิอีห่า
I was
เมิดกูไม่
ทันนั้น
once Fata's sword, but I am unsure I
พัน
รวมตัว
was pointed at evil.
ไม่มาติดแล้ว มาติดแล้ว ต้องวัวแล้วโอ้โห
Enemy onslaught.
ขอเลย แรง ถอยหน่อย
Does Fata truly serve the light?
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โห
มันโกยมา
ถ้าซูมโดนอีกนี่ไม่ใช่นะผมว่า
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ระวังลิกเตอร์นะอืม เปิดเลยกันนี้
มันโดดแล้วนะ
เตอร์ยังอยู่นะยังอยู่นะ
เสียดาย
รวมตัว
เจ็บอยู่
Morin told me to take good care of this body.
ระวังให้อ้อยตัวเดียวเลยตอนนี้ลิกเตอร์ เกิดก็ได้
Your tower has been destroyed.
เกิดก็ได้
This will hurt.
หายแล้วตรงกลางก็นัวกันอยู่ หายปะ มันหมดมันหมดนัว
Enemy bloodbath.
อ้อยอ้อยตาย
An enemy has been defeated.
หมดแล้วเนี่ย ยาก ก็ได้ไปก็ได้ตอนนี้ มวยจำมวยก็ได้
โจมตี Abyssal Dragon ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มามาบอลบอล
พี่ผมจะตายห่าแล้วเอาจริง
มามา
Holy Dragon has been defeated.
Stronger.
โอ้ยถอยถอยถอย
เนี่ย ตายจริงด้วย
An ally has been defeated.
ตายจริงด้วย
เยี่ยมันไม่ตายได้ไงวะน้อง
Every rebirth is a transformation.
โอ้เนี่ย
เอาจริงมันจะมีบั๊กอยู่
ดูหน่อยดูหน่อย
ช็อตหนึ่งเนี้ย
ทำไมมันอยู่ในพุ่มอ่ะตรงนี้
ระระวังพุ่มไม้ ด้วย
I was once Fata's sword,
เอาหน่อย
but I am unsure I was
An ally has been defeated.
พี่ยังคลิกมาเลยว่ะ ทันไม่ยิงมัน
An enemy has been defeated.
งั้น
กลางจะเข้าแน่
มีลงมือก่อนแบบเนี่ย พันสี่มีเกาะเกิดเรื่องเกาะเกิดเอาไหม มัวเลยว่ะพวกนี้แม่งโป
เที่ยวผมคูดาวสี่สิบวิเลย
คือปุกวีนะปุกวี
เก้ายี่สิบแปด
รอรอ รอวัดดักวัด
It will take a long time to
สี่
ไหวไม่งอ
find the answers I seek.
ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบเก้า หกสิบห้า
มีลิเตอร์กับ
สี่
รวมตัว
สิบเอ็ด สิบ เก้าแปด
รวมตัว
ห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้วเที่ยวผมอ่ะ
ดูดิแค่มันรู้หมดเลยนะ
I was once Fata's sword,
มันโป เนี่ย
but I am
เนี่ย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 หลุดหลุด
เฮ้ย
unsure I was
หลุดหลุด
ลุกได้ปะ
pointed evil.
ตายตายตาย
Down.
ตาย เฮ้ยอย่าตายนะข้างบนข้างบนอย่าตาย ทางเราทางเลยมามาดัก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 น้องน้องน้อง
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
พี่โอเคมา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 
เก็บพี่บังมาเก็บแทงเลยเก็บแทงเลยมาเก็บแทง นะ
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะเดี๋ยวพี่มา
ใช่เหรอมันได้เหรอ
An enemy has been defeated.
มันได้พี่ทำได้
An ally has been defeated.
ใช่
คืออะไรอ่ะเนี่ยมวยไม่อยู่ไหนไม่รู้ได้เฉยเลย
It will take a long time to find the
เอาแล้วกู ไม่เอาแล้วก่อน
มันมันดันมันดันมาไถมาไถมา
answers I seek.
ไหวแล้วเนี่ยอะไรอะโดนไวรัสไหวไหมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
พี่รอผมก่อน
ตอนในมีข้าว
Morin told me to take good care of this body.
ที่ เนี่ยเมื่อกี้เราได้ดาวเขาได้หมดเลยอะได้เฉยเลยเนี่ยอะไรวะ
ประกบดาบ แยกออก รวมตัว
เนี่ยเอ้ยโอเมก้าเอลแล้วไปได้เนี่ย
รอดไหมเราไม่ทันอยู่
เจเข้า ค่อยค่อยไปเกิดค่อยไปเกิด
ถูกโจมตี
ลิเตอร์เจ็บมาก
I was once Theta's sword,
พี่ไก่ หมดเลยจนหมดเลยปล่อยก่อน มารีมารีมารี
but I am unsure I was pointed.
แต่ ไว้เสียสองป้อมไม่เป็นไร
Your tower has been destroyed.
เขาจะสวนตอนนี้แหละจะสวน หมดแล้วจะสูบเจ็บมากสวนค่อยจะเกิดไปแล้วมีเกียวอยู่
อ้อยอ้อยอ้อยไม่ใช่หมดละ
เดี๋ยวนะถอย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 เลื่อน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 ไปเลื่อนเคลียร์ก่อน
มวยลา
แล้วทีมันว่าแล้วไอ้ที่ไง
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
หมดได้หมดได้หมดจังหวะนี้ได้
An enemy has been defeated.
หมด
An ally has been defeated.
ไว้
ไหวกันไหม
เนี่ยถอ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 ยหมดถอยให้หมดถอยให้หมดเคลียร์เร็วๆอะไรมันดักหลังแม่งแม่งเตอร์แม่งถึงอีกเดียวอีก
มันไม่ไหวมันไม่ไหวหรอก
Does Theta truly serve the light?
โอ้โห อย่ามาแล้วบอกอ่า
Attacking target.
เอาให้ได้ให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
An enemy has been defeated.
ถอยเลยถอย
ผมออกเคียวละไม่ไหวละ
ผมรอพี่ของเล่นก่อนขอของเล่นพี่ก่อนแล้วกันของเล่นยังไม่พร้อมกว่า
พี่ต้องออกธนูยิงไกลดิ
เอาไม่ออกอ่างของเล่นเล่นละยาอ่อนพี่อย่าให้พี่เล่น
ใช่เหรอ
เออมันไม่มีอะไรนะ ตอน
I was once Theta's
เอา
ใช่ยิง
sword,
ไปเกิดก่อน
ไกล
but I am unsure I was pointed at evil.
ว่า มันมันฟรีไง
ไม่พาพาสซีฟยอนมันยิงไกลอยู่แล้ว
รวมตัว
แรงเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกกว่าเกิดนั่นน่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มันจะขายมันจะรอครับ
Does Theta truly serve the light?
อย่าเพิ่งเล่นเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นรออีกคันไปไป
Tuh.
กูเป็นมุดหุ่นแยะรอก่อนเพื่อนไปจ้า ได้ไป ไปน่ะ ไปปะผมไม่เกิดว่ะ
ไม่ตาย
หรือเปล่ายังไงพี่เปิดไหมเปิดไหมยังไง
แมวแมวมันโบนโบนโบนรอเกิดรอพี่มีเกิด
ถอย
เอาคนเดียว มาดิ
เอาอ้อยมาอ้อยมาอ้อยมา
มวย ไงนี่ไงเหี้ยแม่งตัวอื่นไม่เอาเลงกูหนังหมาลูกลี
อืม โอ้โหมันโดนผมอีกแล้ว อ่ะ
Morn told me to take good care of this
โอ้น้องเนี่ยพี่เดี๋ยว
มีก่อน
body.
สองร้อยพี่เกิดสองร้อยพี่เกิด สิบบาท
คาป้อมเลยเหรอพี่
ไม่ต้องทำก็ได้ ทำไปยาวๆเลย
รวมตัว
ไม่ไม่ไปดิ ไม่เปิดเนี่ย เตอร์ดับวะ มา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 ได้ได้ ดูดูดูผมดูผมดูผม
You have been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยมันยัดพี่ว่ะน้อง จะไม่ตายสักตัวเลยเหรออิสูเสียเกิด
Your team has destroyed a tower.
ไปไป เดียวอิสูเสียเดียว
พี่พี่ระวัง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 
ตายเร็วตายอิสูแบบเอ้ยอิสูไม่ตาย น้องได้เปล่า
Has been defeated.
ไอ้สวยสวยน้องน้อง
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องสุดท้ายตายแล้ว
Triple kill.
แล้ว เมกาคิวน้องเห็นใจไว้เมกาคิวน้อง คิวน้องมีให้เห็นสองอี
Enemy legendary.
เฮ้ย เดี๋ยว
Quad kill.
โอ้ย
ไปล่างไป
พี่
ไปล่างเลยไปล่างเลยไปล่างขวา
ล่างไปล่าง ไป
ระวังด้วย
ขวา
ไอพี่ไปอยู่
ทันหน่อยที่น่าจะตายนะเนี่ย ไม่ได้ป้อมใน
Nice assisting.
ไม่พอสับเดียวเกิดมาอุตส่าห์
I recommend you cease your resistance.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้แค่ป้อมว่างปะเนี่ยเฮ้ยจบได้จบได้จบได้
กลับไปกันบ้านก่อน
ผมตาอุ้ยไม่ไม่สำคัญแล้ว
Attacking target.
Your team has destroyed a tower.
ไม่ยัดอีก
แค่นี้
ไม่ไม่ทัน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 เป็ดเบี้ยทันแน่นอน ทันเฮ้ยชิบหาย
ตายนั่นน่ะ
The sound of the
แล้ว เฮ้ยทันคลิปเราตีแรงอยู่แล้ว
โอ้โห ดาวกูขอนะไอ้เหี้ย
พี่บูกี้เนี่ยโปบอกเลยโปจริงพี่
โอ้ยพี่ผมโคตรถึกเลยช็อตสุดท้ายออกเกาะ
ตอนแรกพี่ไปยิงไอ้เฮลิเตอร์ไม่พุ่งมาพี่ปุ๊บนี่เน่ลงมากระตุกมาจากไหนไม่รู้อยู่ตรงพี่หมดเลย
ดีนะยกโดนมวย
วิกเตอร์แม่งสุดจริงเลย
ไอ้ลิตั้งใจยกมวยเลย
โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีใครดูผมอะถ้าผมมีตังค์สับเคี้ยวนะผมน่าจะได้หลายหลายตัวเลยอะ